สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะจ๊ะ ตอนนี้จ้ะเราอยู่ที่ไร่กะหลงรีสอร์ทจ้า ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ไร่กะหลงรีสอร์ทจ้ะ เรามาเคียนงัว <laughs> เพื่อนๆจ้า มาเคียนลักงัวนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า วันนี้บรรยากาศค่อนข้าง ร้อนปานกลางแต่มีลม อ้าวเพื่อนๆจ้าเห็นไหม ลมลมลมแรงค่ะ เราจะพาเพื่อนๆ ไปหาน้องแฝดจ้า น้องแฝดอยู่ไหนเนี่ย แฝด แฝด น้องแฝด น้อง เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเบิง เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูน้องแฝดก่อนดีกว่า ตามล่าหาน้องแฝดกันนะ นางดีด สายดีดดงดง อีเป๊ะนางแดงนะคะ อันนู้น อัน อันน้องปิ อิ่มแห้งกินหยาชับ เดี๋ยวปีหน้านะคะ ข้าวขึ้นบ้านแล้วจะหาผัวให้เด้อ อีแม่วะ แม่ซอว่าสิหาผัวให้นาง แต่ว่าถ้าเบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งอาการกันว่า ว่ากีจะขึ้นหรือจะลง ฟับ เอา นางโอเคนะ เจอแล้ว น้องแฝดเพื่อนๆจ้า น้องแฝดมาหาหมู น้องแฝดแอบมาหาเพื่อนเด้อนี่เด้อชับ อุ้ยวัวตัวนี้น่ารักมากเลยนะ สีขาว เขาผูกไว้เรียบร้อยแล้ว แฝด น้องแฝด น้องแฝด เห็นไหม เพื่อนเวลาเพื่อนกินเพื่อนจะกินอยู่น้ำกันเด้ สังเกตไหม น้องแฝด อันนี้ น้องแฝด แฝด เกาหูไหม เกาหูไหม เห็นปะเพื่อนๆจ้าเห็นว่าเวลาเพื่อนกินเพื่อนจะกินอยู่น้ำกันเด้ เพราะว่าเพื่อนเป็นฝาแฝด เพื่อนเป็นฝาแฝด ห่างกัน ห่างกันแค่เดือน อือหือ อือหือ แฝดเกาหูไหมแฝด เกาหูไหม เกาหูปะ น้องแฝด น่ารักนะ มอ แฝดมันแตกต่างของอีกตัวหนึ่งมันจะมีด่างขาวๆเด้อ เห็นไหม มันสีแบบขาวๆ แม่เพิ่นอยู่ข้างล่างพุ่นจ้ะ แต่ที่มันแอบ แอบขึ้นมากินหญ้ากับหมูไหม เดี๋ยวหมูเพิ่นที่นี่ เพื่อนเพื่อน มาลอยกินหญ้ากับหมู เห็นป่ะน้องแฝด อันนี้วัวข้างบ้านเด้อ วัวแบบว่าข้างๆคนข้างๆข้างๆบ้าน เพิ่นก็มีงัวคือกันเพื่อนๆจ้ะ งัวหลายตัวเพื่อนๆจ้าสิให้สิพามาเบิ่งงัวตัวนี้ที่ว่ามันเป็นแบบว่าเป็นคล้ายๆอีสุกอีใสเห็นไหมแต่มีช่วงหนึ่งที่เป็นโรคระบาดไหมจ้ะ ที่เป็นโรคระบาดแล้วทีนี้มันเป็นแบบ เป็นแบบ เป็นเม็ดๆแต่ว่าตัวนี้ก็ก็หายแล้วแต่ที่บอกให้ฟังนะจ้ะหม้อ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม คล้ายๆแบบว่าแบบมันเป็นแผลเป็นเนาะแล้วมันหายแต่ว่ามันหายแล้วเด้อ หม้อเห็นไหม หม้อ เป็นคล้ายๆเป็นแบบว่า แผลแบบเป็นเป็นแผลเป็นอะเห็นบ่เพื่อนๆจ้ะมันเป็นแผลเป็นแต่ที่ตัวเนาะน่าสงสารเนาะตัวนี้เนาะอันนี้บ่แม่นบ่แม่นน้องแฝดเด้อจ้ะเด้องัวอีกเพิ่นอีกอีกอีกบ้านนึงเพิ่นมาเลี้ยงอยู่นี่ จะให้ดูเฉยๆว่า ว่าเวลามันหายแล้วมันจะเป็นเป็นแผลเป็นคล้ายๆเป็นแบบอีสุกอีใสอะ น่าสงสารมากเลยแต่ว่าก็หายแล้วล่ะ ชับโอเค ไปหาน้องแฝดกัน วัวน้อย มอ น่ารักแก เป็นสีขาว อันนี้วัวข้างบ้านเด้อน่ารักดิสีขาวๆน่ารักเด้ตะปุตะบุตะมิ มอ น้องแฝด อันนี้เพื่อนสาวน้องแฝดน้องแฝด น้องแฝด โดนเจาะจมูก มอแฝด เกาหูไหมเกาหูไหมเกาหูไหม <laughs> เขียดเขียดเขียดบอกเกาหูอย่างนี้ แฝดเกาหูปะ เกาหูไหม น้องแฝด อันนั้นวัววัวข้างบ้าน อันนี้เพื่อนน้องแฝด อันนี้วัวข้างบ้าน เกาหูไหม อ่ะ น้องแฝดไปแล้ว น้องแฝดน้องแฝด ปล่อยให้กินหญ้าอยู่นี่แหละ โอเค แฮะ ตามติดชีวิตแฝด ว้าว โอเค เสร็จแล้วมาหาแม่มาหามาหาแม่ละ น้องย่าน อู้ลมเย็น มาแล้ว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  มา จะไปไหน จะไปไหน น้องแฝด บักขี้ดื้อไงอีขี้ดื้อไง เกาหูไหมเกาหูไหมมาเร็วเร็วเร็วเกาหูให้แม่เกาหูให้มาเร็วๆเข้า มาแฝดมาเร็วๆเกาหูให้เร็วๆ ตามติดชีวิตแฝด โอ้ เกาหูเนี่ย โอ้เกาหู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  เกาหูเกาหูหูต้อง หูที่ไหนที่ไหนไหนไหน นี่คันตรงนี้ นี่คันไหมเดี๋ยวเราดูอู้คันหูคันหู โอ้เนี่ยคันหูเหรออู้คันหูคันหู คันหูคันหู โอเค พอแล้วได้แล้ว น้องใส่คันหูไปละ แกเสือกหรอไหม ไม่เพื่อนๆจ้ามันเบิ่งมันโดดเด้อหัวมัน ฮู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  น้องแฝดน้องแฝด ชอบ ไป ให้ โอ้ บอกว่าไม่ต้องผุ่นบอกว่าไม่ต้องพี่
ไปมันก็เขาของโลด
กันนั่นละก็หูว่าเขาขอกอยู่ละ บองหันบองหันเอามาหูมองเก้าก็ได้หยายังมีอยู่
เข้าไม่แข็งค่ะ
นั่นก็กินข้าวเองว่ามัน โอ้โหลมเย็นมากเลยเอ้า วันนี้ลมเปลี่ยนทิศเด้อ ลมเปลี่ยนทิศ ว่า เมื่อวานลมมันสิมาทางพี่นั่งหลังเขื่อนแต่ว่าวันนี้ลมเปลี่ยนทิศลมมาด้านนี้เด้อ เพื่อนๆจ้า ลมเปลี่ยนทิศจ้า ลมเปลี่ยนทิศเด้อเพื่อนๆเอ้ย ลมเปลี่ยนทิศ โอเคจ้ะเพื่อนๆจ๋า ได้เวลาเอาวัวเข้าคอกแล้วจ้า สาวน้อยแสนนาสปาบ้านทุ่งไป ไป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  อืมอืม โอเค เราเอาวัวเข้าคอกแล้ว ภารกิจพิชโช ไปไปไปแฮะ อีฮานี่ โอเค เราเอาหญ้าให้วัวเรียบร้อยแล้ว เอาเฟืองให้เรียบร้อยแล้วจ้าโอเคภารกิจพี่โชวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าโอเคนะคะเดี๋ยว ให้ดูกัน โอเคนะคะ โอเคกิ๊บเก๋ กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋ อืม โอ้ย อีขี่ที่ไง โอเคค่ะ ไปแล้ว
งานคือว่ามาอยู่เลยนั่น เบิดระบบญี่ปุ่นไอ้แก่มาเบิดระบบ
เอามาแล้ว โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคภารกิจพี่โชวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าโอเคสวัสดีค่ะ